ที่วัดพุทธิชิโนฮิลเมืองชิโนฮิลมลรัฐแคลิฟอร์เนีย เมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมา สาธุชนและชุมชนชาวไทยมากมาย เดินทางมาร่วมในพิธีวางศิลาฤกษ์อุโบสถวัดพุทธิชิโนฮิลและพระธาตุดอยสุเทพจำลอง โดยมีพระเทพวรสิทธาจารย์รองเจ้าคณะภาค 7 เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพวรวิหาร จังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานวางศิลาฤกษ์ ประธานฝ่ายฆราวาสได้แก่ คุณทิมและคุณดวงเดือนอมรวุฒิ กิจกรรมของงานเริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา พระสงฆ์ออกรับบิณฑบาต ฉันภัตตาหารเพล สาธุชนบูชาแผ่นทอง อิฐทอง นาค เงิน พลอย 9 สี ทำบุญพระป่าศิลาฤกษ์ 99 กอง การทำบุญถวายสังฆทาน และทำบุญอุปกรณ์สร้างอุโบสถ พระสงฆ์ 39 รูปเจริญพระพุทธมนต์ การแสดงพระธรรมเทศนา จนกระทั่งเวลาประมาณ 15:59 น.เป็นพิธีวางศิลาฤกษ์โดยพระเทพวรสิทธาจารย์ คุณทิม คุณดวงเดือนอมรวุฒิ กงสุลใหญ่นครลอสแอนเจลิส เจษฎากตเวทิน พระมหาโอฬารธรรมาวุฒโธ คุณพุทธิพงษ์ไตรฟื้น และสาธุชนมากมายที่ให้การสนับสนุนวัด ร่วมวางดอกไม้มงคล อิฐมงคลฤกษ์และพลอย 9สี
นะครับ ก็ขอโอกาส ทุกท่านครับได้ประชาสัมพันธ์อะไรให้ทราบอีกนิดหนึ่งก็คือ
นางกายกรรมังวัน ปัทาคินังปัทาคินังมโน กัมมังปณิทิเตปัทาคินาปัทา กตวานลพันตาเทปัทาคิเนชยันโต โพธิยามุเลสักยานัง ทิวัฒโนเอ กินังมโนกัมมัง เต ปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภา โส จิตังสุขโนสุโมโหโตจตุเยนทางพระมจาริสุปทาคินัง ยกัมมังวาจากรรม
นอกจากนี้ยังมีการออกบูธโรงทานอาหารให้แก่ผู้ที่มาร่วมทำบุญในวันนั้น พร้อมทั้งการแสดงดนตรีไทยและนาฏศิลป์ไทยจากโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ วัดพุทธิชิโนฮิล